กำลังจีใหม่ๆเลยครับผม
จ้า
<laughs> ที่เด็ดร้านแม่ครับผมโอ้ย จะแซ่บอีหลีครับผมปรุงรสเรียบร้อยเลยสุดยอดครับผม นี่ครับผม หอมๆเลย เอาเลยครับแม่ซ้ำนี่แหละ
จ้า
ครับ แม่ใจดีครับจีใหม่ๆเลย สดๆร้อนๆ
บายได้บ่ล่ะฮ้อน
เตาถ่านครับ เดี๋ยวเตาถ่านสูตรโบราณ
เอาลูกชิ้นมา
เอาครับ ลูกชิ้นลงไปต้มก่อนครับผมโอ้น้ำออกสีแบบ แดงๆครับผม สีส้มๆ เส้นหมากอีหยังแม่นะ
ใช่
หมากโตนบ่ครับ
หัวไชเท้ากับบักฟัก
บักฟัก หัวไชเท้ากับบักฟักครับผม แห้งแสบแล้วคือเขามันไก่เลย ซอสฝาเขียวครับผม
น้ำตกที่น้ำใส
ครับน้ำตกครับผม คนๆเลยครับ ชอบน้ำดำๆ พอครับน้ำ ไหนเป็นไงครับผมดูทีเด็ดของแม่ก่อนร้านนี้ครับผมนี่ร้านแม่เชิดที่มีแบบกากหมูใหญ่ผมนะครับผม พริกจีใหม่ๆสมพริกดองกับแบบ สะใจเลย ใส่เลยครับนี่หอมๆ พริกเผา เทเลยสะใจครับนี่ ว้าวไม่ละครับผม โรยพริกอีกครับผม สะใจแน่นอนเลย สวัสดีครับผม นะครับ พริกจีแซ่บแล้วก็ไม่ยาวที่สุดในเขตนี้ครับผมนี่วังสามหมอนี่แถวบ้านผมนะครับ ตรงร้านแม่เชิดเลยครับผม เดี๋ยวขอ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน แล้วก็กากหมูให้แบบแนวมันให้ฟรีด้วยครับนี่เป็นถ้วยมาให้ เทจวกเลย ให้มาน่าจะได้คือกันหมดครับผมมื้อนี้กินเป็นเส้นหมี่แบบขาวมั่ง เส้นเล็กซิมแล้วมาม่าก็ซิมแล้วครับอยู่นี่ แต่เป็นแต่นุ่มดีครับมีขาวแม่เพิ่น เดี๋ยวเทให้เบิ่ง กากหมูแซ่บขนาดไหน แห้งใหญ่แห้งแซ่บมากครับผม มันๆหอมๆน้ำมันหมูแบบ สุดยอดเลย สมพริกดองก็มีพริกแบบใหญ่ๆจริงๆ ถูกใจเลย ซุปเด็ด ซุปสีออกแบบส้มๆครับ จะนัวลึกมาก หวาน <coughs> โอ้โห จะเท่ากับหัวบักใหญ่หวานมากเลย นะครับ กินแบบไม่เหมือนใครอยู่แล้วครับ Luk Esan คำเดียวไปเลย ขอบคุณแม่จีไห่ไม่ไหม้พร้อมครับ ทากะปิแบบจัดเต็มๆ แซ่บมากเลยครับผมก๋วยเตี๋ยวแม่โอ้โห กากหมูใหญ่แล้วก็พริกจี่ไม้ยาวที่สุด หาสูตรได้ยากครับ พร้อมมาหรือยังครับผม ลุย ชมเผ็ดเรียวพัน เผ็ดมาก ก๋วยเตี๋ยวเส้นห่อน ถ้าอยากดูต้องลอง แต่ไผถาดโบแข็งจะเห็นครับผมรุนแรงอันตรายมาก สั่นออกไปเบิดโตเลยแต่น้ำมูกเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเห็นมาเห็นจู่ๆเราด้วย แต่กินที่ละมีดหน่อยเนี่ยแซ่บไปเลยครับผม แต่นี่ไม่เงา ลิ้น ต้องพักแล้วแหละ ผักช่วยได้ครับผม ผักแม่มีโหระพา มีกะหล่ำมีถั่วครับ เจ้าเส้นหมี่เพิ่นดีดีครับ นี่คือวุ้นเส้นนี่ครับ บ่มีกลิ่นหืน เส้นหมี่ดีมากเลย บุกได้เลย ของโนหนึ่ง แซ่บมาก กากหมูใหญ่ กากหมูลงมาไว้ก่อน ช่วยได้ ผักช่วยได้ หู บ่ได้เจอพริกจี่แบบแซ่บๆ เยอะๆ จังซี้โดนแล้วครับผม สุดยอดมาก กินเลยแต่ผัก เกี่ยวของนะครับ เกิดเหตุมาเนี่ยเริ่มกากหมูใหญ่ เรามาก บอกเลยครับผม นี่ครับ สุดยอด ถ้าอยากลองเส้นหมี่ดีต้องมาร้านแม่เชิดเบิ่งครับผม เส้นหมี่นี่บ่คือหมู่เลย แซ่บดี ผักช่วยได้ สุดยอด หมูน้ำตกครับ แต่ว่าผักนี่หยิบเอง ตามใจชอบ กากหมูไว้แบบซื้อเพิ่มก็เพิ่มได้ครับ น้ำซุปนี่สุดยอดเลย หมูน้ำตกในตำนานแบบนี้ ซุปบ่แพ้ไผ สุดยอดมาก จะไปแล้วครับผม เดี๋ยวพริกแม่ย่าวเข้าไป รู้เรื่อง